คือ,น,อน้องสาวผมเนี่ยน้องวิรดา,านเนี่ยก็มีตอนนี้คือติดเชื้อไข้เลือดออกชนิดรุนแรงคือเท่าที่ผมรู้นะครับเท่าที่ผมรู้คือน้องเนี่ยไปทำงานด้วยกันเมื่อวันที่20-21ไปแสดงลิเกก็จะมีไปที่ทั้งอัมพวาที่ใชนาทนะครับทั้งสองที่แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็พอทราบว่าน้องสาวเริ่มมีอาการเป็นไข้ก่อนหน้าเลยก็คือจะมีการปวดท้องนิดหน่อยปวดท้องเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยเ,เป็นคันเบารู้สึกว่าเขาเป็นมดลูกหรือเปล่าคือเขาก็เขาก็คิดไปเองะว่าว่าเป็นลักษณะแบบนั้นว่าติดเชื้อหรือเปล่าก,ก็มาถามหายาที่ที่ผมอะไรเงี้ยบอกอไม่มีหรอกยาครับไปหาหมอเธออะไรเงี้ยวันนั้น เมื่อเมื่อประมาณมาที่23มัานั้นนะครับที่เจอกันแล้วก็หลังจากนั้นก็ก็แยกย้ายแยกย้ายไปทํางานมาที่24ก็แยกย้ายกันเขาก็กลับไปอยู่ที่พอดีไปอยู่ที่ราชบุรีและช่วงนั้นนะ่ะเขารู้สึกเริ่มเริ่มปวดท้องเริ่มเริ่มมีไข้เริ่มมีไข้ไข้สูงอะไรเงี้ยครับเขาก็เลย ซื้อยามารับประทานเองซื้อยาลดไข้พอซื้อยาลดไข้ได้กินยาลดไข้ไปก็รู้สึกดีขึ้นดีขึ้นกับทำธุระส่วนตัวต่อไปที่โน่นไปที่นี่อะไรเงี้ยจนวันที่26 26เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเริ่มเริ่มไม่ค่อยไหวรู้สึกเริ่มหัวทิ่มเหมือนแบบไข้มีไข้ด้วยแล้วก็ปวดท้องมีปวดเนื้อปวดตัววันนั้นเขาก็เลยก็เลยไปหาหมอ หมอหมอคลินิกครับหมอหมอคลินิกแล้วก็ก็ฉีดยามาสองเข็มก็ไม่ไม,ไม่ทราบเหมือนกันว่าว่ายาชนิดไหนนะครับฉีดยามาสองเข็มก็เดินไม่ไหวเลยเดินไม่ไหวต้องประคองกันขึ้นรถอะไรเงี้ยก็ได้แต่บอกว่าเขา,เาหัวใจเต้นเต้นแบบเต้นช้าความดันตกไปไปฉีดยาหลังจากวันนั้นก็ไข้ไข้สมทั้งวันวันที่27นี่ยไข้สมทั้งวัน หลังจากนั้นก็มีโอกาสที่จะต้องเราจะต้องเดินทางไปไปทำงานช่วงงานลิเกผมจะมีวันที่30-31วันที่1ซึ่งต้องเดินทางไปไปหลายที่ไปไปเพชรบูรณ์กลับมารายองกลับไปเพชรบูรณ์ก็เลยนัดนัดแนะกันว่าเดี๋ยวนั่งรถไปด้วยกันน้องก็นั่งรถมามาถึงที่บ้านทีม่มารวมกันที่บ้าน พอรวมกันที่บ้านเขาก็ดูก็ดูปกติตอนแรกนะครับเดินเข้ามาในบ้านก็ดูปกติหลังจากนั้นเขาก็รู้สึกหนาวคือหม่มผ้าคุมหวัวทั้งทั้งตัวเลยคุมแบบมันอนอยู่ข้างแล้วก็แบบเป็นไรเนี่ยไม่หน่ายขาานาดนี้หนาวหนาวมากหนาวมากก็ลไล่ให้ขึ้นไปนอนบนห้องมารู้อีกทีคือตอนเช้าผมผมโทรศัพท์วิดีโอคอลไปตอนเช้าเห็นน้องําลางแบบสั่นมากคือเขาบอกใช้ผ้าห่มสี่ห้าผืนก็เอาไม่อยู่อะไรเงี้ย ก็ทางโรงพยาบาลก็มีการเช็ดตัวมีการดูแลกันเบื้องต้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับสักสักช่วงประมาณเที่ยงผมก็เลยแวะเข้าไปไปเยี่ยมเพราะว่าแอดมิดแล้วก็คือวันนั้นคงไม่ได้ไปทํางานแล้วล่ละบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเองเข้าไปก็เห็นน้องหลับนอนหลับเอาผ้าปิดตาไว้ก็นอนนิ่งๆหลับรู้สึกว่าเขาจะทางทางโรงพยาบาลจะจะช่วยแบบเป่าลมร้อนให้ให,ให้หายหนาวอะไรเงี้ยครับ เขาก็หลับไปผมก็อยู่สักระยะหนึ่งแล้วก็บอกว่าเขาบอกเดี๋ยวพี่ไปทํางานละกันเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จงานอะไรเดี๋ยวจะกลับมามา,มาเยี่ยมในระหว่างที่เดินทางไปได้สักประมาณชั่วโมงนิดนนะครับทางพี่เลี้ยงเขาก็โทรมาบอกว่ากุ้งน้องเป็นอะไรไม่รู้คือมันเรียกเท่าไหร่มันก็ไม่ตื่นปลุกเท่าไหร่มันก็ไม่รู้สึกตัวและตามันลอยและช่วงนั้นมันจะมีอาการแบบ เหมือนสำลักเหมือนเหมือนชักแบบกึกๆๆแล้วมีน้ำลายไหลออกมาอะไรเงี้ยครับและตอนนั้นหน่วยพยาบาลหน่วยแพทยก์ก็เข้าไปแบบลุมดูกันอะไรเงี้ยตอนนั้นก็รู้สึกรู้สึกใจไม่ดีและรู้สึกใจไม่ดีว่าเพราะเพราะ,ะช่วงที่ที่เข้าไปช่วงตีสามเนี่ยเขาก็เจาะเลือดก่อนเลยสงสัยว่าจะเป็นไข้เลือดออก สงสัยว่าจะเป็นคข้เล็อดออกเพราะตอนเช้าผลก็ออกมาว่าเป็นคข้เล็อดออกจริงๆเก็ดเลือดก็ตอนนั้นคือยังแสนกว่าอยู่ยังแสนสี่อยู่อะไรนะครับตอนนั้นพอหลังจากที่ที่น้องช็อกเ็าบอช็อกหมดสติหมดสติเลยในระหว่างนั้นก็ก็ทั้งทั้งแพทย์ก็โทรมาโทรมาคุยกับผมว่าอา,อาจจะต้องใช้วิธีใช้ ท่อช่วยหายใจนะเพราะว่าน้องมีอาการอาการช็อกไปอะไรเงยต้องต้องใช้ต้องสอดท่อก็ก็ทำนั้นครับคืออันไหนที่ที่ทำแล้วแล้วน้องระปลอดัยแเราก็ขอให้ทำเลยอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนนั้นความดันเท่าที่ทราบก็คืออยู่ที่60-30ความดันความดันอยู่60-30บสบคือต่ำมากก็จำเป็นที่จะต้องใช้ยากระตุ้นความดัน ก็ให้แรักให้ทางแขนทางแขนไม่ไหวในน่าจะไหวแน่ก็เลยก็เลยให้ทางเส้นเลือดเส้นเลือดดำเส้นเลือดเส้นเลือดใหญ่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็คือให้ให้สารละลายผ่านทางนั้นให้ให้กระตุ้นให้หัวใจดีขึ้นซึ่งก็ก็ยังยังไม่ไม่ถึงกระดีขึ้นสักทีเดียวนะครับหลังจากนั้นผมก็เสร็จงานจากที่นูกตีกลับมาที่ที่โรงพยาบาลเลยครั้งนี้ก,ก็ก็มาดูว่า น้องก็ยังไม่ไม่รู้สึกตัวแหละก็ยังนอนนิ่งตั้งแต่ตอนนั้นก็เลยก็เลยปรึกษากันว่าอยากจะย้ายโรงพยาบาลขอย้ายโรงพยาบาลเผื่อว่าเครื่องมืออะไรมันอาจจะมันมันบางอย่างมันอาจจะจะจะช่วยได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับซึ่งก็ได้ปรึกษากับทางทางแพทย์เขาก็อนุญาตบอกอืมต้องต้องย้ายก็น่าจะย้ายได้แต่ว่าติดตรงปัญหาที่ว่าหัวใจมันยังไม่ดี มีภาวะเสี่ยงในการที่จะเคลื่อนย้ายวันนั้นก็รอรอกันทั้งวันว่าจะเคลื่อนย้ายได้หรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าทางแพทย์เขาก็ติดต่อกับทางโรงพยาบาลว่าต้องการประมาณไหนที่แบบถึงจะย้ายได้จนสุดท้ายแล้วย้ายได้ย้ายได้ในในช่วงบ่ายบ่ายของวันวันที่31วันที่31・・ก็ย้ายมาที่โรงพยาบาล บรุลงราชท่านก็แบบว่าคุณหมอก็รีบมามาดูแลกันมาคอนซัลท์ทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าตอนนี้หัวใจเต้นไม่ดีหัวใจเต้นอยู่แค่20เปอร์เซนต้องทำการบรรลุหัวใจเพื่อให้ช่วยให้หัวใจไม่ทำงานหนักจนเกินไปแล้วก็มีการซีทีสแกนดูดูเรื่องสมอง ก็รู้สึกว่ามันมีอาการแบบสมองบวมด้วยเหมือนกันด้วยก็ก็เลยเข้าไปเข้าไปไปไปทำบอลลูนหัวใจอะไรเสร็จสับเรียบร้อยผมก็ไปงานต่อแล้วก็แล้วก็อีกวันหนึ่งก็กลับมาก็กลับมาอีกวันหนึ่งด้วยเครื่องก็ยังสามารถช่วยได้ช่วยช่วยให,ให้หัวใจก็เต้นค่อยๆกลับมาดีขึ้นกลับมาดีขึ้น แต่ว่าด้วยยังไม่รู้สึกตัวแล้วก็เชื้อเชื้อโรคก,ก็คิดว่าน่าจะเป็นเชื้อเดงกิเดงกิก็คือเขาบอกมีสี่สายพันธุ์น้องน่าจะเป็นสายพันธุ์ที่หนึ่งสายพันธุ์แรกที่ที่เด็กๆเ,เป็นก็จะไม่ไม,ไม่ไม่หนักหนาอะไรแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่จะจะหนักมากที่ระบาดมากในเบืองไทยแต่ว่าบังเอิญว่าน้องเนี่ยอาจจะ อาจจะมาหาหมอด้วยด้วยกินยายังมาหาหมอช้าอะไรเงี้ยมันก็เลยทําให้โรคเน้นหนักอาจจะประกอบก,บกับการที่ติดเชื้ออย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยทําให้หนักมากหนักมากถึงขั้นวิกฤตเพราะว่าคุณบอกว่าน่าจะประมาณสักห้าเปเซ็นต์มั้งที่คนที่จะเป็นหนักขนาดนี้อะไรเงี้ยครับก็เลยวันนั้นก็เลยได้ได้คุยกับอาจารย์หมอซึ่งอาจารย์หมอครเขาครับระดม ทุกอย่างว่าจะทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยครับก็มีการทำทำ p l าสมาเหมือนกับมีการมีการาแยกแยกน้ำเหลืองคือเ,เหมือนเหมือนฟอกน้ำเหลืองอะเอาเชื้อโรคทิ้งอะไรเง,งี้ยเพื่อให้ให้ฟอกให้เลือดดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็ทำอยู่สองครั้งทำอยู่สองครั้งก็ก็ยังไม่ฝืนซึ่งคุณหมอก็ก็ได้ได้ดูม่านตาครับว่า มันยังไม่ตอบสนองยังไม่ตอบสนองก็รักษากันตามสิ่งที่ควรจะทำริงคุณหมอว่าทำในสิ่งที่เราควรจะทำทุกอย่างณนะเวลานี้ตอนนี้ก็ผลผลของอความดันเลือดที่ว่าใช้เครื่องใช้เครื่องอบอลลูนเขาก็พยายามแบบบาลานซ์ให้ ยากจะเอาเครื่องบอลลูนนี้ออกเพื่อที่ทํการาร MRI ให้ได้เพราะมันเครื่องมันขวางเตียงอยู่ก็ทั้งเพิ่มยาความดันลดเครื่องบอลลูนจนสามารถถอดบอลลูนออกได้เอาเอาเครื่องบอลลูนออกแล้วก็ยังหัวใจก็ยังเต้นอยู่ที่ประมาณ35ตอนนั้นนะครับ3 5เปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้เข้าทำเอ็าก็ผล M r i ก็ไม่ไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยดีเพราะว่า รู้สึกว่าสมองมันมันมันน่าจะขาดเลือดอยู่สมองขาดเลือดเลือดมันส่งไปไม่ถึงแนวทางอนตอี่มกแนวทางตอนนี้คือระบบหวัวใจดีขึ้นตอนนี้ไม่ได้ใช้เครื่องแล้วก็ใช้ยาน,น้อยมากก็เต้นมาประมาณได้50%แล้วเขาบอกว่าคนปกติก็ประมาณ 6 0 7ิบ0อะไรประมาณนี้น้องน้องมาประมาณ50%าเระบบไตปอดตับอะไรเงี้ยยังยังอยู่ในขั้นดีอาจจะมีติดเชื้อบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ที่หนักๆคือที่สมองที่สมองซึ่งยังยังไม่ยัง,ย,ง,ย,งยังไม่รู้สึกตัวครับหมอก็พยายามทำทุกอย่างตอนนี้ก็เออเขออนุญาตทางโรงพยาบาลเขาเขาก็ คือข้อมูลจากโรงพยาบาลนะครับบอกว่าคนไข้ามาโรงพยาบาลด้วยอาการไม่รู้สึกตัวเป็นไข้เลือดออกชนิดรุนแรงขณะนี้คนไข้ย,ยังคงไม่รู้สึกตัวและยังใส่ท่อช่วยหายใจโดยรวมอาการยังอยู่ในภาวะวิกฤตและมีภาวะแทรกซ้อนซึ่งทีมแพทย์ต้องคอยมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดและอัปเดตสถานการณ์ให้ญาติผู้ป่วยทราบกันวันต่อวัน ออการทำงานของสมองตอนนี้มันมันยังไม่ดียังไม่ดีก็คือตั้งแต่วันแรกที่นอนมาสิบกว่าวันเนี่ยจนถึงวันเนี้ยก็ยังไม่มีการยังมีการตอบสนองยังไม่มีการตอบสนองครับเห็นว่าทางก่อนนี้ทางนเทอรเน็ก็ไปขอพรต่างๆแม่คุณเรืองมาด้วยกังก็ทำทุกอย่างนะคะก็ อะไรที่ช่วยได้นะคะแล้วก็พาคุณแม่ที่แม่ชีเนี่ยไปทําบุญใครที่บอกว่าสายมูเนาะเราก็ต้องสายนี้เราก็ไปไปช่วยทุกทุกเกืบทุกที่นะแต่บางทีเราไม่ได้ลงโซเชียลเราทําหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนจะดีขึ้นเหมือนบางทีก็มีแบบอะไรให้เราเห็นว่าดีขึ้นแต่ก็ยังยังเหมือนที่คุณกุ้งพูดอะไรอย่างเงี้ยยังทรงตัวอยู่อะไรเงี้ยคะ่ะเราก็ทําทําเยอะ ใช <input? S 2> right? no ่ครับแต่ว่าทางครอบครัวก็ยังกำลังใจตอนเรื่องราก็มันมันจะขึ้นขึ้นลงตลอดเวลาช่วงที่ที่อยู่ที่โรงพยาบาลวันนี้ห่วงว่าจะทาบอลลูนได้ไหมคือพอหมอบอกว่าดูจะเกล็ดเลือดเกล็ดเลือดมันอยู่แค่สองหมื่นตอนนั้นที่จะทําบอลลูนจะทําได้ไหมเราก็ลุ้นในระหว่างนั้นเราเราก็ต้องไปทํางานพอสามารถทําบอลลูนได้ ไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นในระหว่างการทําดีใจขึ้นมาแล้วดีใจขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วแต่พอมาอีกวันหนึ่งมีตัวอื่นเข้ามาอีกทําให้เราแบบใ,ใจฟอลงไปอีกอะไรเงี้ยมันก็อยู่ระดับเนี้ยตลอดตลอดเวลาแต่ถามว่าเ,เราไม่หมดกําลังใจใช่ค่ะคือคือ ต้องบอกว่าเราก็ทำทุกท,ทุกวิถีทางที่ที่ควรจะทำไม่ว่าจะทางการแพทย์เราก็ให้ให้คุณหมอดูแลเต็มที่ซึ่งซึ่ง,ง,งต้องต้องต้องขอบคุณคุณหมอพยาบาลที่ดูแลกันอย่างเต็มที่เต็มความสามารถจริงๆครับส่วนพวกเราเองที่ที่พอจะทำได้ก็คือบุญ่ทำบุญบ้างแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเราเราก็มีพวกแฟนๆที่รู้จักที่เขารักน้องวิเขาก็จะแบบส่งบุญมานะทำบุญ ทำบุญให้ให้น้องให้น้องหายให้น้องฟื้นอะไรเงี้ยเราคุณแม่ก็บนบนบนน้องว่าถ้าฟื้นเนี่ยเดี๋ยวจะบวชคือบวชกลนหัวเลยทั้งคู่เลยทั้งแม่ทั้งน้องเลยอะไรเงี้ยซึ่งพอถึงวันที่รู้สึกว่ามันมันมันรอไม่ได้แม่บอกขอบวชบวชเลยแล้วกันกลนหัวเลยเพื่อส่งบุญให้น้องเออเปอร์เซ็นต์เราก็ไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์มันมันจะหาย ได้ขนาดไหนจะรู้สึกตัวได้ขนาดไหนครับแต่ว่าทุกทุกอย่างเราเรายังมีความหวังยังมีหวังปฏิหารตอนนี้หวังปฏิหารหรือแม้จะริบรี่ก็หวังว่าแค่น้องมันรับตอบสนองแค่มารับรู้เราก็ดีใจแล้วแค่มันต้องรอปฏิหารจริงๆค่ะตอนนี้ คุณหมอก็ก็ทำทุกวิถีทางเนาะตอนนี้คือเรา <ๆ S 2> เราเรารู้คุณหมอแบบเต็มที่มากเพราะเขารู้ว่าเรายังมีความหวังเรายังไม่หมดหวังคุณหมอก็ไม่หมดหวังเหมือนกันพยายามทาทุกทุกวิธีทางคือเขาจะประชุมกันทุกวันว่าวันนี้จะทําอะไรได้บ้างให้น้องให้น้องมีมีโอกาสที่จะจะ,จะฟื้นกลับมาได้อะไรเงี้ยครับ บอกครับคุยบอกให้กลับมานะน้องให้กลับมาเพราะว่ามันมันมันเราเรามันตัวติดกันมาตลอดตนะั้งแต่เด็กเรามีแค่สองคนพี่น้องแล้วก็รู้ใจกันมากรู้ใจกันแบบจะทําอะไรไม่ต้องพูดอะไรมากมายเป็นพระเอกคู่กันร้องเพลงคู่กันคือทําอะไรด้วยด้วยกันมาตลอดเนี้ย จนถึงวันที่น้องป่วยช่วงช่วงสามสวันที่หนึ่งอะ่ะคือเราต้องทำหน้าที่แต่ว่าก็พยายามทำให้ได้ให้ให้ดีที่สุดให้มัน,ให,มนให้มันไม่รู้สึกว่ามันขาดอะไรไปก็ก็หวังแบบว่าคุยกับน้องว่ามีฟื้นมานะทุกคนให้กำลังใจทุกคนรักรักหลุ่มมาก เขาบางทีเขาเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เพราเป็นนักร้องทําเพลงได้ไม่กี่เพลงหรอกก็เป็นนังเอกเกคู่กันบางคนก็ต้องต้องถามถึงก็ก็ยังมีพี่ที่อยู่ประคองอยู่ข,ข้างๆ้อยู่ตลอดเวลาเขาเองก็ไม่เคยทอนะไม่เคยทอคือแบบทำทุกอย่างในช่วงที่เขาป่วยเขายังไลฟ์ขายของ อันไหนที่มีไรายได้เข้าเข้ามาหาครอบครัวเขาก็ทําเต็มที่อย่างเงี้ยคือเราเห็นความพยายามเราเห็นความตั้งใจของน้องอะ่ะมันแล้วด้วยความที่เราเราเราอยู่ด้วยกันมาเราขัดเสาหลักหรือพ่อไปแล้วมันเหลือแค่นี้จริงเออ คือคุณหมอก็ก็ทำเต็มที่ครับไอ,ไอวนของปฏิหารเนี่ยมันก็ต้องดูกันวันต่อวันแล้วละ่ะมันก็ต้องดูว่าแต่อย่างน้อยอย่างน้อยผลผลหัวใจดีขึ้นค่าตับไตอะไรโอเคดีขึ้นเพียงแต่ว่าตอนนี้น้องยังไม่สามารถหายใจได้วยตัวเองยังใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่แล้วก็สมอง ก็ต้องรอดูทุนหมอบอกบางคนก็ ang, ยังยังเคยมีเคสที่แบบว่าสมองไม่รับรู้ไม่มีเวฟแล้วอะแต่ยงงังสามารถกลับคืนมาได้คือแต่ตอนนี้สมองก็ยังบวมอยู่ยงังยังต้องยังต้องดูกันเป็นวันต่อวันอยู่ครับร anner, มีครับมีที่ว่ากลับมาได้เดินได้เลี่ยหายเป็นปกติดีตแต่ว่าในในกรณี เคสเนี้ยก็ก็ยังตอบอะไรไม่ได้หมอยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าจะหายหรือจะดีขึ้นอะไรขนาดไหนครับปกติแล้วน้องบิกคนสุขภาพแข็งแรงหรือว่าเจ็บป่วยเขาก็ไม่ไม่ไม่เจ็บป่วยอะไรไม่มีโรคประจําตัวน้องวิไม่มีโรคประจําตัวเขาเป็นคนเด็กร่าเริงปกติไม่ค่อยไม่ค่อยก็ป่วยก็ป่วยได้กันหมดอ่ะมันอยู่ใกล้ๆกันกับ เป็นไข้หวดัดเป็นอะไรเงี้ยเป็นหลกัหลกๆเป็นประมาณนั้นที่ที่หนักสุดก็คงครั้งนี้ที่หนักครับใช่ครับมันมีไข้ผมผม,ผมโทรหาน้องไม่รับสายก็บอกจนจนเขาโทรกลับมาบอกไม่ไหวนอนเป็นไข้ทั้งวันคิดว่าเป็นไข้ทับฤดูดเพราะรู้สึกว่าปวดท้องปวดท้องแต่ว่า ขาบอกเมนเขายังไม่มาหรอกคเขาพูดก,กับพี่เลี้ยงเขาเมนยังไม่มาแต่ว่าปวดท้องเหมือนจะเป็นไข้ทับฤด,ดูก็เข้าใจว่าแบบนั้นจนจนรู้จริงๆก็คือตอนเข้าโรงพยาบาลแล้วว่าเป็นไข้ขเลือดอกใช่ใช่ประมาณเพราะร,รู้มาเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบห้าประมาณนี้ครับที่พอพอรู้สึกว่ามีเริ่มมีไข้ามากขึ้นอะไรย่างเงี้ย ใช่ครับผมเองตอนที่ที่โรงพยาบาลน,นั้นบอกมาว่าเป็นเป็นไข้เลือดออกผมยังยังไม,ไม่เชื่อนะว่าแบบน้องจะเป็นไข้เลือดออกได้ไงแต่ว่าโอเคด,ด้วยความที่เราทํางานมันมันมันก็เจอยุงเจออะไรมีหลายที่เยอะเหมือนกันแหละแต่ว่าก็ยังไม่คิดว่าเขาจะเป็นไข้เลือดออกเพราะเราเห็นอาการเขาปวดท้องแล้วนึกว่าเป็นไข้อย่างอื่นนึกว่าเป็นไข้หวัดซึ่งอ ก็เก็ดเลือดจากจากแสนสี่เนี่ยในวันเดียวช่วงไม่กี่ชั่วโมงลดเหลือเจ็ดหมื่นเหลือแปดหมื่นเหลือสี่หมื่นอะไรเงี้ยครับมันก็เลยก็เลยค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันไม่เคยครับไม่เคยแต่ผมผมก็เคยเป็นเมื่อตอนเด็กๆคือรู้ว่าอาการมันจะตับโตมันจะมันจะแน่นมันจะแบบรู้สึกหายใจลําบากอะไรเงี้ยครับแต่แต่น้องไม่เคยเป็นคล้ายออกมาก่อน ไม่มีเลยไม่มีเลยน้องน้องวิไม่มีไม่มีแขนแบบเป็นจ้ำหรือเลือดออกอะไรเลยก็คือปกติมากดูปกติไม่รู้ว่ามันเป็นผลจากการฉีดยาสองเข็มด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนกดนะคะใช่ไม่รู้ลยไม่มีอเปล่าทั้งฉีดยาทั้งกินยาใช่แต่ก็ส่วนใหญ่กินพาราส่วนใหญ่นะครับประมาณนั้นใช่ครับใช่ครับยังไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลก็คือวันที่ คือมันที่ยี่สิบเก้าเลยก็ต้องบอกว่าครอบครัวเราครอบครัววงเทวันเราอทั้งญาติน้องน้อลูกลูกหลานทุกคนที่มาให้กำลังใจมาเป้ามาดูมาช่วยกันแบบส่งรายใจเต็มที่ไม่มีใครที่ ที่หมดหวังไม่มีใครที่ท้อถึงแม้ว่าน้องจะยังไม่ตื่นมาอีกอีกหลายวันนะ่ะไม่รู้ว่าหลังจากเนี้ยอีกกี่วันก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ทุกคนก็ยังยังยังหวังพึ่งปฏิหารด้วยหวังพึ่งคุณหมอด้วยควบคู่กันไปคือแบบทุกคนไม่มีท้อมีแสงเล็กน้อยตรงไหนที่มันพอที่จะไปได้ก็ไปทำทุกอย่างกระทั่งแบบแฟนๆหลายๆคนที่ ที่ส่งกําลังใจที่ไปทําบุญไปบวชพระไปในต่าไหนกันคือส่งกาลังใจมาให้น้องเราก็พยายามบอกน้องว่าทุกคนทําบุญให้ทุกคนส่งกําลังใจให้วินะหนูต้องสู้นะหนูต้องกลับมานะหนูต้องต้องตื่นมานะให้ให้ทุกคนอย่างน้อยให้ตื่นมาให้รับรู้ว่าว่ากําลังใจจากพี่น้องญาติจากแฟนๆจากคนที่รูท้ทั้งทั้งที่เป็นแฟนแล้วก็ที่ไม่ใช่เป็นแฟน ที่รู้จักจากข่าวที่รู้จักข่าวก็ส่งกําลังใจมาทุกคนอยากให้น้องได้ตื่นมาได้รับรู้ว่าเนี่ยกําลังใจเหล่านี้ที่ที่เขาส่งให้ให้เรานะให้วินะเขารักเขารักหนูนะหนูยังมีคนที่ที่รักมีคนที่ชื่นชมอยู่อีกมากมายอยากให้เขาตื่นมาได้รับรู้ตรงนี้ด้วยครับ